มันก็
นี่ไง
อ่า
น้ำเลย นี่อันนี้อันนี้ นี่อันนี้อันนี้คือตะข่ายมัน มีไม้แบตแค่นั้นเหรอ
เออเอาเดี๋ยวมีที่บ้านนี้
มีอยู่
กี่อัน
สองอัน
ให้พูกับไม้ไปเอาเลยปะ หนูหนูหาไม่เจอ
มีอันนึงที่หนูใช้ตีอัดอะแต่มันแตกไง
ตีอัดโอ้ยตีอัดเลยเหรอเรามีความสามารถขนาดนั้นเหรอเนี่ยเอาดีๆดิรอดูดินี่พลังโม้ปะเนี่ย หรือเรื่องจริง
ไปหน่อย เรื่องจริงแต่ว่าแบบถ้าไม่ได้เล่นสักพักหนึ่งมันก็มันต้องรอมันต้องให้แบบเล่นสักพักหนึ่งมันก็จะชิน
เรามีไม้ตีพลังอัดด้วยเนาะ
อันนึงให้พี่ปกติ
แล้วเดี๋ยวเรายกไปข้างนอกเดี๋ยวมันจะเอาออกยาก
แป๊บนึงเดี๋ยวนะ
แล้วเราจะไปกั้นตรงถนนเขาได้เหรอ
ไม่ ตอนแรกจะถามว่าข้างบนกั้นตรงไหน
ได้ก็ทางเข้าทางนี้ไงหน้าบ้านลุงลุงไม่ว่าโอ้ยยังไม่ได้เอาของไป เดี๋ยวถ้าลุงโผล่มาเดี๋ยวเอากระเช้าสวัสดีปีใหม่ด้วย ใครแพ้วิ่งไปรอบวิ่งรอบทะเลสาบ
ฮะ จะวิ่งตลอดอะไร
เล่นไปเลยนะคนเดียว ป้าจะอยาก ตีอัดแรงมากค่ะลูก สี่ ไป
ไม่ชอบซ้อมกับแพง
ซ้อมเราเราเป็นสายโหดนะเนี่ยป้าตกใจมาก เป็นบอกว่า ไป ทุกคน
ไม่ซอฟซอฟกับเขาเอง
ทุกคนพร้อมยังคะเอาเดี๋ยวถืออันนี้ อย่าให้มันหล่นนะ ไม่รู้ว่าหาเรื่องเหรอพี่เก่ง
พี่เก่งจะเป็นกรรมการหรือคนเล่น
พี่เก่งเอาออกไป
พี่เก่งจะเป็นกรรมการหรือคนเล่น
แข่งเป็นทีม เราไม่ได้เล่นตลอดเวลา
พี่เก่งจะเป็นกรรมการหรือคนเล่น
พร้อมไหมยังคะทุกคน เดี๋ยวหนูปิด
หนูนะ
ยังไม่ทันจะเริ่มเล่นหิวน้ำแล้ว
กินชีสไข่อยู่
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวกินให้
ก็เอาน้ำออกไปเลยก่อน
ไม่
อุ้มไม่เอาน้ำออกไป
โทษนะลูกไป
อุ้มไม่เอาน้ำออกไปเหรอ
น้องยังไม่ได้บ้านอีกหนึ่งคน
น่า
อุ้ย ถ้าเราฟิตขนาดนี้เราก็ต้องใส่ผ้าใบปะ
โอ้โหทำนี้เหรอ
เราต้องใส่ผ้าใบปะคะพี่เก่งมาเราฟริชมากเลยอะหมายถึงตัวฟริชจ้ะค่ะ อันนี้ได้ไหมอันนี้ก็ฟิตกับรองกับเท้าของเรา Energy ไม่ออกไม่ออกไม่ออกค่ะพี่เก่งเร็ว อันนี้ของใครวะของพี่จุ๋มหรือของบุ๋มด้วยซ้ำ นี่ไงแก้มพร้อมรันแล้ว พี่เก่ง
อ่าเดี๋ยวพี่ลองทำแป๊บนึง
นี่ไง เดี๋ยวให้ขายของ เฮ้ยถ้าลุงพี่เก่งแล้วถ้าลุงพี่จุ๋มถ้าลุงมาก็ น้อง ถ้าลุงมาก็เอาของขวัญปีใหม่ให้หรือกดออดเลยให้มันจบ กดออดเลยไหม นี่นักกีฬาทีมชาติเลยนะเนี่ย ชาติไหนไม่รู้ เกม
นั่นนั่น ลูกมัน ไม่ออกมาเก่งเลย พี่เก่งเตรียมพร้อมมาก ทำไมอ่ะ ใส่ผ้าใบ
นี่อันนี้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 ต่างชาตินะเข้าควบสู้ประเดิมอันนี้เป็นประเทศเรา
ต้องหลบรถนั่นน่ะ
พี่เก่ง นี่
รถมาตรงนี้ จำได้ไหมทุกคนตีแพ้จุ๋มนะคะอยู่บ้านหลังใหญ่นะ
ตีไม่เป็นจุ๋มทักอีกเหมือนกันว่าจุ๋ม
ฮะ
นึงลูกป้าส่งให้
ตอนนั้นน้องเมลตีไม่เป็นโยนไม้โยน <laughs> โมโหจัดเครื่องไม้แบบนี้
หยุด
จำได้ปะ
เธอไม่ต้องพูดจุ๋มแต่ก่อนฉันก็ต้องสอนเธอเต้นเพราะเธอจะเต้นลง ติ๊กต็อก
ฮะ
แม่
กว่าจะได้ตี
นี่พี่จุ๋มหันเอานี้มาหน่อย
ฮะ
เอียงไปทางนี้
เอ๊ะไปไหนคะ
ยัดเข้าไปในรูนี้ก่อนเหรอ
แขกมาบ้านเราเหรอ
นี่
ไม่ใช่
เอามาไม่ติด มา
เอาหมาแน่นอน
มาเดี๋ยวพี่อ่านเล่นให้
กี่คนคะ
เอาใครก่อนโอโอจับคู่เราเป็นทีมเรามาเร็วพุทธนาย
เริ่มใครก่อน จับคู่แล้ว โอ้จับคู่
โอ้โห
แม่ยังไม่เริ่มเลย
คนอื่นไม่ได้เล่นมันมืด
ใช่เดี๋ยว เร็วมาไปจุ่มเติมให้
เอาละ
โยนมา
ไม่ได้มันต้องเป็นจุ่มจุ่ม
เอาเหรอ
แม่มันก็มาอะไร
อ่ะน้องไม่ได้เสิร์ฟอ่ะ โยน
กติกาอาจจะไม่แน่นอนนะคะ
อะไรนะ
กติกาเราไม่แน่นอนแล้วแต่แล้วแต่พวกเรา
ไม่แน่เร็วก็ผมจะได้เล่นนะให้คนอื่นที่เขาจะได้เล่นหนู
อ่านเริ่มค่ะ
หนึ่ง สอง
เสิร์ฟค่ะ ไม่ พี่จุ๋มหนึ่งพี่จุ๋ม
มาตรงกลางหน่อยดิ เอามาตรงกลางหน่อยดิ
อันนี้พี่จุ๋มทำไม่ดีพี่จุ๋มต้องถูก
โอเคโอเค ท่าพี่จุ๋มก็ไม่ดีนะ อ่ะ
นี่เท่าไหร่แล้วใครนับอ่ะ
พี่เก่ง
อ่าพี่จุ๋มหนึ่งอ่ะพี่จุ๋มชนะหนึ่ง
ก็น้องหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง มาเร็วสอง หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
อ๋อหนึ่งหนึ่งอ่ะอ๋อโอเคอ๋อมันต้อง
ได้หนึ่ง
คุณโบบอกว่ากติกาอาจจะยังนะ
อ่ะพี่จุ๋มได้เท่าไหร่แล้ว
อ่ะสองหนึ่ง
พี่อยู่ก็เริ่มอะ
สองหนึ่งเออสองหนึ่ง
สองหนึ่งสองหนึ่ง
อุ้ยจะชนะแล้ว
อะไรขนาดนั้นอะ
มองไม่เห็นลูกเลยอ่ะ
จริงมึงไม่เห็นอะอะไรอะ
พี่จุ๋ม
อ่ะเดี๋ยวออกเดี๋ยว
ตลกอ่ะ
ไม่
คู่
ออก
ใครใครก็เอาชนะสามคนมาแข่ง
สอง
พี่เก่งสู้ๆอุ้ยพี่เก่งตีแรงมากเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่เก่ง
เก่งว่ะ
พรุ่งนี้แพ็คของ
เก่งมาก
หนึ่งหนึ่งเลยอ่ะ
เออหนึ่งไม้หนึ่ง ตามกีฬาแล้วคุณเอกแพ้ตาม
อ้าว
พี่เก่งพี่เก่งเหมือน
ไม่เอาจะเอาชนะ
แมนมากพี่เก่งแมนมากเอาเป็นเอาตายมาก
เปล่าเอา
โอเค
สองหนึ่งอ่ะ
อะไรพี่เก่ง
ไม่มาชนะไงพี่ให้มาชนะไง
ยกขาด้วยเขาบอก ดูดูพี่เก่งนะดูพี่เก่งทุกคนดูท่าดูท่าอันเน่อันเน่อันเน่ไม่อยากเล่นเก่งไม่อยากเล่น
มาชนะ
เก่งไม่อยากเล่น
สาม
เก่งไม่อยากเล่นกี่โมง
สามค่ะ
โอ๊ยตีไม่เป็น มันนี่
มา
พี่ตีไม่เป็น
คู่หยุดโลกค่ะ
เจ๊จุ
ผู้ตัดสิน
หายใจไม่ทันค่ะ
เอาไปเสิร์ฟ
หนึ่งแล้ว
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งเท่า
หลังหนึ่ง
มองไม่เห็น
เฮ้ยหายใจไม่ทัน
หายใจไม่ทัน
หนึ่งสอง สองหนึ่ง สองสอง
สองสอง
ไม่เห็นเลยจริงๆ ตีไม่ได้ผมตีไม่ได้
ไปอะไรของมึงนั้น
สาม ชนะ
ไม่หนูออกหนูออกออกพี่
อ่ะ
อ๋อออก
ต้องให้พุทธ เขายัง
ไม่เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยอะ
เขาชนะเราคุณบุ๋ม
เขาชนะเราอะจบแล้วเขาเริ่มจบแล้วอะ
สามหนึ่ง
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่ใครอีก
กูจับคู่มาพี่เก่งไม่เล่นพี่เก่งต้องเล่นพี่เก่ง
ไม่เล่น
ใช่เก่งตีเก่งอยู่
พี่เก่งมาโอโอคู่แรก
มาโอ โอยังไงนะ
มามาจับคู่ไงคู่แรก
คู่กับใครอย่างงี้เหรอ
หนึ่งสอง
ไม่ได้
นี่ไงไป
แป๊บหนึ่งนะพี่เดี๋ยวไอ้นี่นะ
อ่ะ คู่ต่อไป หนูออกก่อนแล้วอีกคนหนึ่งออกมาคู่หนู
อ่ะ
เอา
อะไร
ก่อนพี่ดูกล้องอยู่เอาใหม่
เอามันโอ โอ้ย
ไม่อยากเล่น
โอ
อ่ะมาคู่นี้มา
ไปเอาตีก่อน
เขาจะเห็นไหมเนี่ย
อุ้ย
โอ๊ย
เขาบอกจริงจังมากค่ะ
ไอ้
โมเดลเอ้ยน้อง
หนึ่งหนึ่งศูนย์ป่ะหนึ่ง
ชนะ หนึ่งเอ้ยหนึ่งศูนย์ ยังหนึ่งศูนย์อยู่ ดูว่า
โอ๊ย
ถ่ายทางนี้
ถ่ายให้เห็นเก่งๆด้วยนะพี่จุ๋ม
ไม่ เดี๋ยวพี่ออมให้
จ้า โอ้ยพี่เก่งตีนเก่งอะหนูกลัวพี่จุ๋ม
ถ่ายมุมนี้จะได้เห็นสองคน
มีทางเลือกแล้วถ้าเป็นพี่จุ๋มก็เท่ากับพี่เก่งนั่นแหละ
พี่แพ้ตัวฝั่ง
อาจจะลองใส่แว่น อาจจะต้องใส่แว่นจริงๆมองไม่เห็นลูกกี่คน
เรามองไม่เห็นลูกจริงฝั่งเนี้ย
นับด้วยนะทุกคน เด็กๆนับด้วยนะ
สองเอามือเหรอ
ไม่ออกมันไม่เห็นฝั่งนี้ไม่เห็นลูก
ใช่ไม่เห็นค่ะต้อง
หนึ่ง หนึ่งสอง สองหนึ่ง ไอ้เก่งชนะ
ยัง
ยัง
อ๋อ
ก็
ถึงเข้าข้างเก่งอ่ะ
พี่เก่งทีมชาติ เขาบอกว่าพี่เก่งทีมชาติ
ค่ะ
อุ้ย
มันไม่
เอ้าคุณบุ๋มชนะเหรอ
ชนะ
ชนะ
เรียบร้อย ทำไมมันจบไวจังแฮะ
ก็เราเล่นสามลูกจุ๋ม
จ๊ะเอาถือ
ก็หอบปากแห้งนะ
ผม
ลูกไหน
พี่สาวนะคะสาวปปลาวนะคะได้ทำการสู้กันนะคะตอนนี้เป็น
น้าสาวกับหลานสาว
หลานสาวนะคะที่อยู่ที่ปากเซและหลานสาวปากเซเช่นเดียวกัน
พี่จุ๋มบอกว่าไงนะเดียว
อันนี้ทีมชาติคนนี้ขยันมากยังไม่อาบน้ำตั้งแต่เช้าส่วนฝั่งโน้น นี่
หลานสาวเดียว
นี่ย่อย่อ
อุ้ย
สองหนึ่งสอง
ไม่ นี่น้าสาวนะมันต้องจริงจังขนาดนั้นหรอก อุ้ยมา
หุยไม่ไม่ เฮ้ยไม่ ไม่ จุ๋ม โอ๊ย หุยเออเนี่ยเขาเขาเพิ่งเล่นให้มันต่อเนื่องกันคนเดียวเนี่ย
ขอผ่านได้ปะพี่ไม่
พี่เก่งหอบอะไรอะแค่นี้เองยังไม่ทันวิ่งเลย โอ๊ย
อุ้ย บอกว่า
ใครแพ้
ไหนบอกเก่งนะเก่งหนา พอหนูไปเล่นหนูอยากเล่นกับใครมาถือไฟถือกล้อง
ผมตีแรงอยู่นะ
มาอยาก พี่ สู้ไปเลย
ไม่หมดแรง
อุ้ยเขาตีโยกนะ
มันไม่เห็นจริงๆนะ
เขาตีโยก
เขาบอกว่าให้ตีห้าลูก
โอ้ไม่ไหว
ไม่ไหว แค่สามก็จะเหลือเกินอยู่แล้ว
นี่ เอาเก่งเป็นทีมชาติได้แล้วนะ
ไมออมรู้ป่ะเนี่ย
โอ้ย
อุ้ยเธอก็ชน
เดวเดี๋ยวต่อเดวตีกับพ่อบุ๋มหน่อย
ฮะ ขอเถอะหนูไม่เสิร์ฟได้ไหมอ่ะ
มันต้องต่อเรื่องสักห้าลูก
ไม่ได้ได้พ่อบุ๋มเสิร์ฟไง
ให้พวกผมเสิร์ฟ
ให้พ่อบุ๋มเสิร์ฟ
ไม่แพ้ยัง
แพ้แล้ว
แพ้แล้วเหรอ
เดวผมไม่ถนัดเสิร์ฟใช่ไหมลูก
กีฬากีฬายาวิเศษ
หรอ
เขาว่าสมกับเป็นวันเด็กเขาว่าอย่างเงี้ย
เดี๋ยวจุ๋มเดี๋ยวจุ๋มต่อก่อน
ตอนนี้ไม่เห็นเลย
ทำไมอ่ะ
ผมอยากใช้ยาวๆเลยไงผมอยากออกกำลังกาย โอเค
อ่า
เออมา เดี๋ยวต่อเดี๋ยวเดี๋ยวท้าชิงด้วยคุณจุ๋ม จากอะไรนะปักเต
ปักเส
กับบุ๋มอะไร คิวไปไหนแล้วคิวมาตีแบดกัน <laughs> ติดกอติดกอบอมากวันไหนไม่ได้ดูไรเหงา
โอ้
โอ้
ไกลเกินป่ะออกนอกเส้นนะค่ะนะนะ
กล้องไม่ตามนะคะ
อะไรขนาดนั้นอะ
อะไรนะ
กล้องไม่ตามนะคะกล้องไม่ไหว หยอดให้พี่จุ๋มวิ่ง
ไม่ใช้ได้จริงเทคนิคอ๋อไม่ใช่ละ
แม่เก่งสวัสดีค่ะ
กำลังจะพูดว่าใช้ได้จริงเทคนิคนี้
เราแข่งไอ้นี่ไหมเดาะลูก ว่าคนแต่ละคนได้เท่าไหร่
โอ้โหเดี๋ยว
โอ้อยากแข่งอะแต่
เทคนิคดอย
เอาไหม
มาต่อคิวเลย
เนี่ยอย่างเงี้ย
เออมา
เออสอง
ช่วงวอร์มช่วงวอร์ม